สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะนำเสนอที่ดินแปลงเล็กอีกแปลงนะคะ ซึ่งแปลงนี้จะมีเนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ ทางเจ้าของนะคะจะขายที่ราคา 800,000 บาทนะคะ ไฟฟ้าก็ขยายไม่ไกลนะคะ ไม่ถึง ประมาณ 100 เมตรเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่พิกัดบึงบอน 20 คลอง 8 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดินทางจากถนน 305 รังสิตนครนายกมาแปลงเพียง 3.5 กิโลนะคะ แล้วก็ใกล้กับตลาดวิลล่านะคะ 6 กิโลนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 25 กิโลเองนะคะ แปลงนี้นะคะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 24 เมตร ลึก 34 นะคะ ก็ถ้าหากเราถมก็ถมประมาณ 80 เซนค่ะ แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ราคาก็ถูกมากๆ สนใจทักติ๋มมานะคะ 084